สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ น้ำฮะลูกพี่
พี่เท น้ำพี่ขอบใจเว้ย
หลังลงจากเวที ทุกคนก็รีบมาดูแลลูกพี่ ทั้งหาน้ำดื่มมาให้ ทั้งนวดไปตามจุดต่างๆ ตอนที่เทียนเดินไปนั่งทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ เทียนเปิดขวดน้ำเทราศีรษะคลายร้อน เรียกสายตาของเทที่ยืนดื่มน้ำอยู่ไม่ไกลให้มามอง
ที่รักอย่ายั่วพี่แบบนี้สิครับ
ว่าแล้วก็หยิบผ้าขนหนูของตัวเองที่เตรียมมา เดินไปนั่งลงตรงหน้าเทียน แล้วยืนแขนที่เต็มไปด้วยรอยสักลายไทยไปวางผ้าขนหนูบนผมเปียกแล้วค่อยๆเช็ดผมให้อย่างเบามือ เทียนจะปัดออก แต่ดันถูกเทดึงมือนั้นมาจูบ
ไอ้เชี่ยเท
แล้วก็ลุกขึ้นจะตี แต่เทไวกว่า ลุกขึ้นรวบไหว แล้วก้มลงหอมแก้มฟอดใหญ่ พวกลูกน้องที่กำลังยืนมองกันอยู่ รีบวิ่งไปหาที่หลบ ตอนลูกพี่เทียนลุกขึ้นง้างหมัดเพราะกลัวว่าจะโดนลูกหลง แต่พอเห็นเทแก้เกมได้ด้วยการหอมลูกพี่ของตน ก็พากันส่งเสียงเฮดังลั่น เทียนหน้าแดงลามไปถึงหู ไม่รู้ว่าเพราะโกรธหรือเพราะอายกันแน่ เมื่อสะบัดเทออกได้ ก็ชี้หน้าด่าลูกน้องเรียงตัว
พวกมึงไปไกลตีนกูให้หมดเลยนะ แล้วเรื่องเมื่อกี้ ลืมให้หมด ใครยังจำใส่หัว กูจะตัดหัวทิ้งแม่ง
โอ้ย
ไปพวกเรา
ลูกพี่
ไปกันเถอะไปกันเถอะกูไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วกลัวมึง
ไปแล้วครับลืมหมดแล้วด้วย แต่ละคนติดเกียร์หมาวิ่งออกจากตรงนั้นแยกย้ายไปทางใครทางมัน พอลูกพี่เทียนทำท่าว่าจะพุ่งเข้ามา ส่วนเทียนเมื่อไล่ลูกน้องไปกันหมดแล้ว ก็หันมาทางเทที่ยืนยิ้มมองคนเกรี้ยวกราดด้วยความรักความเอ็นดู
ส่วนมึง ไอ้เท ที่รักใจเย็นๆสิครับ มึงตาย โอ๊ย ที่รัก ไม่ยอมแล้วครับไม่ยอมแล้วเมียจ๋าใครเป็นเมียมึง
ได้ยินเสียงเทร้องโอดโอยกับเสียงหมัดเสียงเท้าของลูกพี่เทียน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยแล้วตอนนี้
พี่ชาติเสียวิเชียรให้มาตามพี่ไปหา เห็นว่า พวกเซียนมวยอยากเจอพี่น่ะ
ชาติกับสนวิ่งออกมาจากหลังเวทีก็พอดีกับมีนักมวยในค่ายออกมาช่วยเสิร์ฟน้ำกับอาหาร ทั้งสองคนจึงหยุดวิ่งแล้วหันไปทางต้นเสียงที่พวกตนวิ่งเลยไปได้ 2-3 ก้าว
อ๋อ เออขอบใจเว้ย เดี๋ยวกูไป
ชาติตอบรับแล้วหันมาทางสนที่ยืนหอบอยู่ ลูบหลังให้น้องที พอน้องเริ่มหายเหนื่อยก็เอ่ยถาม
ไปด้วยกันไหมสน หรือจะกลับไปพักที่บ้าน เดี๋ยวพี่ตามไป
สนมองพี่ตอนนี้ตนก็ทั้งเหนื่อยทั้งหิวอยากไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงมาหาอะไรกินมากกว่า
ผมไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดดีกว่าฮะ หิวแล้วอ่ะ เหนียวตัวด้วย
น้องบอกทำให้พี่ชาติหัวเราะแล้วยีผมน้องเบา
งั้นสนก็กลับบ้านไปก่อน พี่น่าจะคุยไม่นานเดี๋ยวตามไปนะ
ๆสนพยักหน้ารับแล้วแยกกันตรงนั้นแต่เมื่อสนมาถึงบ้านพักจังหวะจะก้าวขึ้นบันไดกลับถูกใครบางคนเข้ามาล็อกคอจากทางด้านหลังแล้วโปะผ้าเข้าที่จมูก คนไม่ทันตั้งตัวแม้จะพยายามดิ้นแต่สุดท้ายก็ทนฤทธิ์ของยาสลบที่สูดเข้าไปไม่ไหว ร่างกายก็ค่อยสิ้นไร้เรี่ยวแรง ก่อนจะหมดสติไปในที่สุด
<laughs> ให้กูได้ตัวยากนักนะมึง ทีนี้แหละ กูจะจับทำเมีย3 วัน 3 คืนไม่ให้พักเลย
ร่างสูงที่ยืนซ้อนอยู่ทางด้านหลัง ลดมือที่ถือผ้าลงจากใบหน้าของคนที่เอนมาพิงกันคอพับ มองคนในอ้อมแขนแล้วยิ้มด้วยความสะใจ
มึงต้องเป็นเมียกู ไอ้สน
ว่าแล้วก็แบกคนตัวเล็กขึ้นบ่าก่อนจะรีบพาเดินลัดไปทางด้านหลังบ้านพักนักมวยที่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เพราะต่างก็ไปร่วมงานวันเกิดภรรยาเจ้าของค่ายมวยกันหมด
เฮ้ย ไอ้สน พี่พล ไอ้สนแม่งโดนใครไม่รู้แบกไปนู่นแล้ว
โชคดีที่พ้นกับก่อนถูกเทียนไล่เตลิดออกมาจากหลังเวทีพร้อมกันก็พากันกลับมาที่บ้านพักเพื่อที่จะอาบน้ำเปลี่ยนชุดตอนเดินมาเห็นเงาหลังของสนเดินนำอยู่ไม่ไกล พอถึงทางแยกไปบ้านพักของตนก็แยกไปอย่างไม่ใส่ใจ พลมาตักน้ำที่โอ่งมังกรหน้าบ้านล้างหน้าล้างตา ส่วนก่อนนั้นเดินขึ้นบ้านไปแต่จังหวะที่กรกำลังก้าวขึ้นบันไดได้3ขั้น ก็ดันเห็นเงาตะคุ่มของคนเดินแบกร่างของคนตัวขาวที่มองแวบแรกก่อนก็รู้เลยว่าคือสน เดินลอดใต้ถุนบ้านพักของชาติกับสนไปทางด้านหลัง และมั่นใจว่าคนที่แบกไม่ใช่ชาติ เพราะกรกับพลเองก็เห็นตอนที่ชาติแยกไป จึงรีบวิ่งกลับมาหาพลทั้งยังตะโกนบอกพี่ไปด้วย
เชี่ยละ เฮ้ย มึงเป็นใครวะ หยุดนะเว้ย
พลรีบทิ้งขันตักน้ำแล้ววิ่งตามไปยังทิศที่กรชี้ไป กรเองก็รีบตามไปติดๆนักมวยที่กลับมาบ้านพักใกล้ๆกันได้ยินว่าเกิดเรื่องขึ้นก็ตะโกนบอกกันคนรีบวิ่งตามอีกคนวิ่งกลับไปที่งานเพื่อไปบอกพี่ชาติกับลูกพี่เทียน
ต้องเป็นไอ้เชี่ยรถถังแน่ๆมันกล้ามาก วันนี้จะเป็นวันตายของมัน มึงหาจังหวะไปบอกไอ้ชาติ อย่าให้ปีรู้ล่ะ กูไม่อยากให้งานของมีวุ่นวาย แค่นี้กูจัดการเองได้ครับลูกพี่
เทียนรู้เรื่องก็โมโหจนควันออกหู รีบวิ่งออกจากทางด้านหลังเวทีไปทางบ้านพักนักมวยตามที่ลูกน้องบอกโดยเทที่ถูกเทียนซ้อมจนมีสภาพสะบักสะบอมตามไปไม่ห่าง เมื่อลูกพี่ไปแล้วคนที่มาบอกก็รีบวิ่งเข้าไปในงานแต่เห็นชาติยืนอยู่ที่โต๊ะกับเสี่ยวิเชียรชัยกำลังคุยกับแขกในโต๊ะก็ได้แต่ยืนรอให้ชาติคุยงานเสร็จอย่างร้อนใจ ด้านหลังบ้านพักนักมวยคือป่ากล้วยที่พวกนักมวยมักจะไปซ้อมเตะต้นกล้วยกันที่นี่เทียนมาถึงก็ได้เห็นแต่การตะลุมบอลกันระหว่างนักมวยค่ายตัวเองที่มีพลก่อนและเปียกกับพวกของไอ้รถถังที่มากันเป็นสิบ เห็นเงาตะคุ่มกำลังแบกคนออกไปก็รีบวิ่งไปถีบเข้ากลางหลังจนมันล้มหน้าขมำ เทก็รีบไปดึงตัวสนมาเทียนจึงร้องบอกลูกน้อง
พวกมึงมาเฝ้าไอ้สนไว้ ที่เหลือกูจัดการเอง
พูดจบก็เตะเข้ากลางลำตัวของคนที่เสียท่าโดนเขาถีบจนลงไปนอนกับพื้นเต็มแรง เพราะโมโหจนเลือดขึ้นหน้าที่ไอ้รถถังมันกล้ามาทำกับลูกน้องของตนแบบนี้ ถ้าไม่ได้เอาเลือดชั่วมันออกเทียนคงไม่สามารถสงบสติอารมณ์ลงได้
ลูกพี่มาแล้วเว้ย
ก่อนร้องด้วยความดีใจแล้วรีบผละมาหาสนที่ถูกเทประคองอยู่ พลกับเปียเมื่อได้ยินลูกพี่บอกอย่างนั้นก็รามือแล้ววิ่งมาหาสนที่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สติ และแค่ได้ยินเสียงก็รู้ว่าตอนนี้ลูกพี่เทียนนานโกรธจัดแค่ไหน พลรู้ดีว่าถ้าลูกพี่นานได้โกรธถึงขนาดนี้ ใครก็เอาไม่ลง ถ้าไม่ได้จัดการกับคนที่กล้ามากระตุกหนวดเสือด้วยตัวเองและฝีมือระดับลูกพี่เทียนถ้าเอาจริงขึ้นมานานใครหน้าไหนก็สู้ไม่ได้ จึงยอมปล่อยที่เหลือให้ลูกพี่จัดการเอง
ไอ้รถถัง มึงตาย
เทียนกระชากผ้าคลุมหน้าของคนที่โดนเตะจนได้แต่นอนจุกอยู่กับพื้นออกและเมื่อเห็นว่าเป็นไอ้รถถังจริงๆก็ทั้งกระทืบทั้งเตะทั้งต่อยไม่มีอย่าง คนไม่ทันตั้งตัวเพราะพอถูกถีบให้ล้มลงก็โดนเตะซ้ำจนลุกไม่ขึ้นได้แต่ร้องด้วยความเจ็บปวด ลูกน้องของมันก็กรูกันเข้ามาช่วยก็ถูกเทียนานทั้งถีบทั้งเหวี่ยงออกไปคนละทิศคนละทาง พอจัดการกับไอ้รถถังได้ก็พลาออกไปซัดลูกน้องมันเรียงตัว เทเห็นคนรักต่อยตีกับพวกมันก็คันไม้คันมือรีบเข้ามาช่วย ใครจะเข้ามาทำร้ายเทียนก็ถูกเทถีบกระเด็นไม่ยอมให้เทียนนั้นได้รับแม้แต่รอยขีดข่วนใครจะหนีก็ถูกเทตามไปจับไว้แล้วลากมาให้เทียนซ้อมจนพวกมัน มีสภาพเลือดกบปากลุกยืนแทบจะไม่ไหว
สน
ชาติรีบวิ่งมาด้วยหัวใจที่เป็นห่วงสนจนแทบบ้า พอมาถึงเห็นน้องกึ่งนั่งกึ่งนอนพิงตักพลอยู่ก็รีบวิ่งไปหามือหนาตบแก้มเรียกน้องเบาๆแต่สนก็ยังไม่ยอมตื่นทำให้พี่ชาติยิ่งโกรธจัดหันไปมองลูกพี่เทียน หนึ่งในคนของไอ้รถถังก็ลุกเดินเข้าไปร่วมวง สายตามองหาไอ้รถถังโดยเฉพาะมีคนหนึ่งกำลังลุกขึ้นและเมื่อเห็นว่าเป็นรถถังชาติก็พุ่งเข้าไปกระชากคอเสื้อมันมาต่อยไม่ยั้ง
ไอ้เชี่ยรถถัง มึงตาย
รถถังจากที่เจ็บจนแทบลุกไม่ขึ้นพอถูกซัดด้วยหมัดหนักๆของชาจนนับครั้งไม่ถ้วนแบบนี้ทั้งหน้าทั้งปากของมันก็เต็มไปด้วยเลือดไหลอาบจนน่ากลัว สันหมัดของชาติเองก็อาบไปด้วยเลือดสีสดเทียนเห็นชาติคลั่งรัวหมัดใส่มันไม่มีอย่างก็กลัวว่าไอ้รถถังมันจะตายไปเสียก่อนจึงรีบปล่อยลูกน้องของมันมาดึงชาติเอาไว้
เฮ้ยชาติพอก่อน เดี๋ยวมันตาย ไอ้ชาติ หยุด ฟังกู ถ้ามันตายมึงติดคุกนะเว้ย
เสียงลูกพี่ตะคอกดังๆชาติถึงได้สติ สะบัดมือปล่อยมันจนรถถังนั้นหน้าคว่ำลง เทียนดึงชาติให้ลุกแล้วล็อกแขนไว้ คนโกรธจัดที่เพิ่งจะรู้เรื่องและตามมาก็ได้แต่หายใจเสียงดัง
เลยลูกพี่ ลูกพี่
พวกลูกน้องของรถถังทั้งหมอบทั้งคลานเพราะลุกไม่ไหว แต่ก็พากันตะเกียกตะกายเข้ามาหาลูกพี่ของตน
พวกมึง ช่วยกูด้วย
รถถังยื่นมือให้ลูกน้องพยุง เทียนก็ตะเบงเสียงบอกให้พวกมันได้ยินกันทั่ว
พวกมึงรีบพากันออกไปจากค่ายมวยของกูเดี๋ยวนี้ แล้วก็ห้ามมึงหน้าไหน มายุ่งกับไอ้สนอีก ครั้งนี้กูแค่เตือนนะ ถ้ายังมีครั้งหน้า พวกมึงทุกคนบอกพ่อแม่มึงเตรียมโลงสวยๆไว้รอเลย ไป
ลูกน้องของรถถังรีบพยุงลูกพี่ของพวกมันล้มลุกคลุกคลานกันออกไปทางด้านหลังป่ากล้วยซึ่งเป็นเพียงรั้วลวดหนามที่พวกมันลอดเข้ามา ชาติจึงรีบวิ่งกลับมาหาสนช้อนตัวน้องขึ้นอุ้มแล้วพากลับบ้านก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้สนุกกันไหมครับรอติดตามตอนต่อไปด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ งานมาแล้วหนังสือเสียงเรื่องใหม่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ กับนิยายเรื่องผมได้เมียเด็ก นิยายมาแรงของนามปากกานุเป็นนิยายคู่รองจากเรื่องเด็กช่างรักจริง ใน YouTube แต่ละ EP นั้นมียอดวิวมากถึง 10,000 วิว และมียอดอ่านมากถึง 500,000 วิว เมื่อวันนี้มีให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชันหนังสือเสียงแล้วครับ นิยายเรื่องนี้ทุกคนจะได้เพลิดเพลินไปกับศิลปะแม่ไม้มวยไทยอบอุ่นไปกับวิถีชีวิตความเป็นไทยในอดีตและยังได้พบกับความน่ารักใสซื่อแต่เล็กแต่น้อยน่าหยิกน่ากอดของน้องสนที่ทำให้พี่ๆนักอ่านได้ยิ้มตามอย่างแน่นอนครับ และคุณนุชเองก็ยังได้มอบฉาก NC สุดฟินให้พี่ๆนักอ่านต้องหาถังมารองเลือดกำเดากันเลยทีเดียวแอดรับรองเลยว่าเป็นนิยายที่ครบทุกรสชาติอย่างแน่นอน ฟังกันยาวๆจุกๆพอมีให้พี่ๆได้จับจองกันถึง3เล่มจบกันเลย มีทั้งเล่ม1เล่ม2และเล่ม special และเป็นนิยายอีกหนึ่งเรื่องที่อัพลงระบบเพียง2ชั่วโมงก็ติดอันดับขายดีในเม็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นห้ามพลาดความสนุกเลยนะครับ รีบไปดาวน์โหลดมาฟังกันได้เลยที่เว็บไซต์เมปนั่นเองครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอาจจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ